กลุ่มปฏิบัติธรรม LDH เริ่มต้นขึ้นจากการรวมตัวกันของเยาวชนระดับอุดมศึกษาจำนวน 10 คนจากต่างสถาบันที่เข้ามาปฏิบัติธรรมร่วมกันเป็นเวลา 10 วัน 10 คืน นับตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2551 ในชื่อโครงการทานน้ำใจจากผู้ใหญ่ใจดีถึงเด็กมีคุณธรรมที่จัดขึ้นภายใต้แนวความคิดของพระมหางามพลกิติโสภโน โดยมุ่งหวังสรรสร้างเยาวชนให้เป็นผู้มีหลักคิด หลักธรรม ในการดำรงตนอยู่ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยไม่ตกไปตามกระแส แต่เป็นผู้ที่อยู่อย่างเข้าใจในความเป็นจริง และมั่นคงในคุณงามความดี ตลอดจนสามารถที่จะแนะนำผู้อื่นให้ดำรงอยู่ในคุณงามความดีได้อีกด้วย
กว่า 10 วัน 10 คืน ที่เยาวชนกลุ่มนี้ได้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมนั้น ก่อให้เกิดมิตรภาพที่ดีและมีความผูกพันกันขึ้น ทั้งยังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการปฏิบัติธรรม และตระหนักถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม อันเนื่องมาจากการขาดหลักธรรมในการดำเนินชีวิต เยาวชนเหล่านี้จึงได้รวมตัวกันเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้น ด้วยการฝึกอบรมธรรมะให้แก่นักเรียนในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา และประชาชนทั่วไป ตลอดจนกิจกรรมจิตอาสา สาธารณประโยชน์ต่างๆ
กลุ่มปฏิบัติธรรม LDH ย่อมาจาก Love Dream and Happiness ด้วยรัก ร่วมสานฝันเพื่อวันแห่งสุข กิจกรรมของกลุ่มปฏิบัติธรรม LDH แบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆ คือ 1. กิจกรรมเพื่อพระพุทธศาสนา ได้แก่ กิจกรรมปฏิบัติธรรมประจำปี ซึ่งจัดขึ้นในช่วงเวลาปิดภาคเรียน เป็นเวลา 10 วัน จัดขึ้นสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิก หรือกำลังจะเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่ม กิจกรรมปฏิบัติธรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ได้แก่ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และวันอาสาฬหบูชา กิจกรรมปฏิบัติธรรมเนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ และวันแม่แห่งชาติ
ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ สมาชิกกลุ่มจะทำหน้าที่เป็นทีมงานในการจัดฝึกอบรม แนะนำธรรมะ วิธีการปฏิบัติธรรมให้กับเยาวชนและบุคคลทั่วไปที่เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งโดยส่วนมากใช้ระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรมประมาณ 3 วัน 2 คืน กิจกรรมฝึกอบรม แนะนำธรรมะนอกสถานที่ เช่น การอบรมค่ายพุทธบุตรในโรงเรียน การเสวนาธรรมในห้องสมุด การแนะนำธรรมะ วิธีการปฏิบัติธรรม ตามบ้านเรือนในชุมชน
2. กิจกรรมจิตอาสา ได้แก่ กิจกรรมค่ายแนะแนว ซึ่งเป็นโครงการแรกของกลุ่มปฏิบัติธรรม LDH เป็นการอบรมนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อแนะแนวทางในการศึกษาต่อ
กิจกรรมปลูกป่า ได้แก่ โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ ณ เขาแผงม้า จังหวัดนครราชสีมา โครงการปลูกป่าชายเลน อำเภอคลองโคน จังหวัดสมุทรสงคราม
กิจกรรมพัฒนาชุมชน ได้แก่ โครงการปรับปรุงห้องสมุดให้กับมูลนิธิธรรมานุรักษ์ จังหวัดกาญจนบุรี โครงการสร้างซุ้มพระให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวิจิตรวิทยาคาร อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โครงการสมทบทุนสร้างอาคารเรียนโรงเรียนบ้านอูตูม อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เป็นต้น
กิจกรรมเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ โครงการอุ่นไอรักจากอกแม่ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์
และในช่วงวิกฤตการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมา กลุ่มปฏิบัติธรรม LDH ร่วมกันช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในหลายพื้นที่ ได้แก่ จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี สิงห์บุรี อยุธยา สุราษฎร์ธานี และกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ กลุ่มปฏิบัติธรรม LDH ยังได้ขยายเครือข่ายไปยังกลุ่มเด็กและเยาวชน ซึ่งมีชื่อว่า กลุ่มเยาวชนเด็กจิ๋ว
เพื่อเป็นการวางรากฐานให้แก่เด็กและเยาวชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาและการช่วยเหลือสังคม อีกทั้งยังเป็นการช่วยให้เด็กๆและเยาวชนเหล่านี้ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วย
ปัจจุบันกลุ่มปฏิบัติธรรม LDH ยังคงดำเนินกิจกรรมเพื่อพระพุทธศาสนาและกิจกรรมจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง
โดยมีพระมหางามพลกิติโสภโนคอยให้คำปรึกษาและยังได้รับการสนับสนุนจากพุทธศาสนิกชนตลอดจนเครือข่ายองค์กรต่างๆทางกลุ่มหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมต่างๆที่กล่าวมาในเบื้องต้นนั้นจะช่วยเป็นพลังในการขับเคลื่อนสังคมไปสู่ความดีงาม